สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และนี่คืออีกหนึ่งเบรกนะฮะ สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีของวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะครับก็เดินธุดงค์อีกประมาณ สอง กิโลเมตร จะถึงวัดเด่นกระต่ายหมู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ ตำบลผาจุกอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ซึ่งคืนนี้นะครับท่านจะพักจำวัดที่นี่ แหมแล้วต้องบอกเลยว่า ภายหลังจากที่ประชาชนเนี่ยทราบข่าวนะฮะ จากทางเพจทั่วไทยนิว ก็ไวจริงๆนะฮะ แหมผมโพสต์ไม่ถึงสองนาที มีคนที่ติดตามชมอยู่นะครับ ขับรถมารออยู่บริเวณทางเข้าวัดกัน จำนวนมากเลยทีเดียว และนี่ก็เหลือระยะทางอีกไม่ถึงสองกิโลเมตรแล้วนะฮะ แหมต้องบอกว่าวันนี้นี่แดดแรงมากนะครับ และในช่วงนี้นี่ไม่มีบ้านคนนะครับแล้วก็ไม่มีประชาชนเนี่ยมานั่งรอ เดี๋ยวอีกประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยสังเกตเห็นว่าจะมีประชาชนเนี่ย มานั่งรออยู่ริมถนนนะครับ ตลอดจนถึงทางเข้าวัดเด่นกระต่ายกันเลย และนี่อีกประมาณห้าสิบเมตรจะถึงบ้านเด่นกระต่ายนะฮะ โอ้โหแล้วรถนี่สองข้างทางนะฮะจอดกันอยู่ มารอ นะครับถวายสิ่งของต่างๆด้วยความศรัทธานะฮะในหลวงตาบุญชื่น อ่ะหลวงตาก็มีการมองไปที่ป้ายนะครับ บ้านเด่นกระต่ายนะฮะหลวงตาท่านก็มามองดูอยู่
ตำบลผาจุก เด่นกระต่ายผาจุกเนี่ย
สังเกตเห็นว่าบริเวณจีวรเนี่ยนะฮะ เปียกไปหมดเลยนะฮะ เพราะว่าอากาศร้อนมากโอ้โหนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงยังดูดนมกันอยู่เลยนะครับก็มานั่งรอกราบไหว้ แหมเป็นภาพที่งดงามมากๆนะฮะเพราะว่า ปลูกฝังนะฮะให้เยาวชนนะครับให้เด็กเนี่ย ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา มาฮะ นำผ้าขาวม้านะฮะสีต่างๆมาปูเพื่อความเป็นสิริมงคล หลายคนหลายท่านนะฮะก็มีการ มาแจ้งข้อมูลว่า มีกลุ่มคนนะมาขายผ้าขาวบางแล้วก็บอกว่าจะต้องใช้ผ้าขาวบางเท่านั้น นะฮะ ที่จะให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยได้เหยียบย่ำได้ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วบางคนก็บอกว่าเป็นผ้าขาวของหลวงตาบุญชื่น บางคนไปขายก็บอกว่าจะต้องมีผ้าขาว ใช้คำว่าจะต้องมีนะฮะแหมต้องบอกว่าก็ไม่ได้เป็นความจริง ผ้าขาวเนี่ยหลวงตาท่านไม่อยากจะเหยียบด้วยซ้ำ นี่ฮะนำเสื้อมานะครับมาวางโอ้โหต้องบอกเลยว่า โอ้โหนี่ฮะคนพิการแขน อ่ะหลวงตาก็เรียกนะฮะให้เอานมนะครับเอาขนมมา โอ้โหท่านเมตตามากนะฮะท่านผู้ชม และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงอีกหลายๆเพจนะครับ นี่ฮะนี่นมตรงนี้พอดี โอ้สาธุฮะสาธุ โอ้แล้วมีผ้าไตรด้วยฮะอนุโมทนา
มาพอดีเลยหลวงตา
พวงมาลัยด้วยครับพวงมาลัย
ผมไม่มีเบอร์หลวงตา ผมไม่มีเบอร์ อะไรเดี๋ยวเขาก็ตามมาครับ
โอ้ก็อีกประมาณนะครับ หกร้อยเมตรนะฮะจะถึงทางเข้า วัดพานกระต่ายอ่าแก้ไขวัดเด่นกระต่ายนะฮะ
จับน้ำ
อีกประมาณหกร้อยเมตร
อย่ามัวถ่ายรูป ยกขึ้นยกขึ้น เออนั่นแหละอันเดียวยกขึ้นยก
อ่ายกประเคนของนะครับประเคนของเลย
อันไหนยกไม่ได้
สาธุ ฮะก็มาขับรถชะลอนะครับเพื่อเปิดกระจกถ่ายรูปนะฮะบางคนก็เปิดกระจกไหว้ด้วยความศรัทธานะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามจริงๆ ที่เหล่าชาวพุทธเนี่ยให้ความศรัทธานะครับในพระพุทธ ศาสนาโดยการมา กราบไหว้นะครับขอพรกับพระธุดงค์อย่างหลวงตาบุญชื่น โหนี่ก็นำดอกไม้นะฮะมีพลาสตรงพลาสเตอร์ยามาด้วยกระเป๋าตังไว้ข้างหลังเลยจ้ะอย่าเอาปัจจัยมาถวายนะ โอ้สาธุครับอ่า อ่าฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ ประทับใจจริงๆนะฮะ อีกประมาณสี่ร้อยเมตรก็จะถึงทางเข้าวัดเด่นกระต่ายนะฮะ แต่เมื่อสักครู่นี้ผมก็โพสต์ช้าไปหน่อยนะก็ต้องขออภัยเพราะว่าเนื่องจากว่ามาการดูสถานที่เนี่ยนะฮะติดขัดไปหน่อย
ร้านมันเดินสวิตกันร้านมันเดินสวิตปากขนมกัน
ไปเลยไปเลย
นี่หน่อยพี่แจ้งวันนี้หน่อยมีคนโทรมาบอกผม ไอ้เลด้าเปลี่ยน ไม่สุดคู่
นะต้องสังเกตเห็นว่า หมู่บ้านเด่นกระต่ายเนี่ยนะฮะ สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยซึ่งก่อนหน้านี้ก็แหมภาพไม่งดงามเลยนะฮะ ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยพี่พี่เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อนใกล้ไปใกล้ไป อ่าครับขอบคุณครับพี่นี่ฮะแหมนำไม้กวาดมากวาดนะฮะ
รถยนต์กับรถจักรยานยนต์
ยกสองมือประเคนเลยนะครับยกสองมือประเคนเลยครับมายกได้ยกเลยครับแม่โอ้โหนี่ฮะนำ มาต้องบอกว่า ทั้งดอกไม้ทั้งนมนะฮะมาถวายนี่ลูกเด็กเล็กแดงก็มานั่งกัน โอ้โห อ้าวนี่พี่นันนี่เองฮะมากราบเรียนปู
รถเลยไปด้านหลังไหมครับ
โอ้โหลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมาอ้าวเดี๋ยวพี่นันก็มาแจ้งแล้วพี่นันก็ต้องเดินรับนมรับน้ำด้วยเลย อ่า นี่ตัวเล็กๆอย่างนี้นี่เดินหลายสิบโลเหมือนกันนะวันๆหนึ่งเนี่ย โอ้โหฮะบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมฮะแม่แล้วบอกว่าตรงนี้นี่ค่อยยังชั่วหน่อยมีต้นก้ามปูใหญ่อยู่แม่ก็ให้แสงลำไรไม่ร้อนมากนี่ฮะเด็กยังใส่หน้ากากอนามัยเลยฮะท่านผู้ชม เป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยฮะที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใส่กันแต่ว่าที่นี่นะบ้านเด่นกระต่ายนี่ใส่กันทุกคนเลยนะโอ้ขอชื่นชมนี่ฮะเด็กเล็กเด็กน้อยฮะสวมใส่หน้ากากอนามัยกันหมดเลยแม่หรือว่าไปดูไลฟ์ที่แล้วผมด่าไปก็ไม่รู้ใส่กันหมดเลยโอ้น่ารักที่สุดเลยฮะโหแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ต้องช่วยกันแชร์ด้วยแล้วบอกว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคุณพี่ โอ้ทั่วไทยนิวฮะ มาต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยชื่นอกชื่นใจจริงๆครับขอบพระคุณมากครับคุณพี่เอาขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะฮะ มาสาธุดังไปถึงสวรรค์กันเลยมา แน่นอนจริงๆนะฮะ หยิบสองมือคอยเลยครับเดี๋ยวช้าหยิบสองมือเลย วางโทรศัพท์ได้แล้วเร็วสองมือนั่นน่ะเกือบไม่ทัน นะฮะอ้าวประเคน อ้าวสาธุ ยกประเคนครับยกประเคนพี่ยกประเคนเลยโอ้ยกประเคนเลย โอ้โหแล้วนี่นะ โพสไปแป๊บเดียวนี่คนมานั่งรอกันโอ้โหเยอะจริงๆนะฮะอ๋อหวัดดีฮะท่านนายกสมาคมกู้ภัยหมอนไม้ยังเดินไม่หยุดนะเมื่อกี้ผมนึกว่าหนีไปแล้วยังอยู่นะ โอ้ นี่ฮะเด็กเล็กแดงโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย อ้าวสวัสดีทั้ง สี่พัน สามพันสี่ร้อยหกสิบ คนด้วยโอ้คนดูน้อยไปหน่อยไลฟ์ระยะสั้นไปนิดนึงต้องขอประทานอภัยด้วยแหมงานเยอะเหลือเกินนะฮะ
ยกน้ำครับ
ไม่ได้ไลฟ์สดอย่างต่อเนื่องต้องขอประทานอภัยเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดไปถึงบันไดศาลากันเลยนะฮะ เอานี่เอาเอาเก็บเลยครับไม่ได้ไม่ได้เอาเก็บเลย แม่เอาเก็บไปห่างๆท่านเลยเดี๋ยวท่านเดินเอาออกไปเลย เอาออกไปข้างหลังเลยเอองั้นได้
ไปกันแล้วที่ไม่ให้ไป
แม่โฉนดที่ดินไม่ได้นะฮะโฉนดที่ดินตาสัญลักษณ์ต่างๆเงินทอง นะฮะไม่ได้เลย ยกนะฮะไม่ยกประเคนแล้วครับอ่าเออไม่ยกประเคนนะฮะต้องยกประเคนด้วย อ้าวยกนมยกด้วยประเคนด้วยครับมาสาธุยกสองมือฮะยกสองมือประเคนยังไม่ประเคนของเลยอ้าวไม่ประเคนซะแล้ว แม่หลายคนดีใจไม่ประเคนซะแล้วนะฮะ ยกสองมือเลยครับผมมาสองมือประเคนเลยสองมือประเคน ยกได้ยกเลยครับผมยกได้ยกเลย
สายที่อำนวยความสะดวกทุกคนครับเปลี่ยนเป็นช่องสามสิบหนึ่งครับรบกวน อาสาท่านอื่น
มานะฮะยกได้ยกเลยนะครับกระเป๋าเอาไว้ข้างหลังเลยฮะกระเป๋าไว้ข้างหลังเดี๋ยวโดนท่านเอาเป๋าไว้ข้างหลังเลยพี่กระเป๋าไว้ข้างหลังอ่าขอบคุณครับ
ช่องวันช่องวัน
โอ้โห นะฮะน้ำดื่มเดี๋ยวไม่ไปไหนนะฮะของต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนำไปตั้งโรงทานในวัดเด่นกระต่ายกันให้หมดเลย นะฮะหลวงตาท่านไม่ได้เอาไปไหน เอานั่งเลยครับอย่ายืนครับนั่งเลยฮะ นั่งเลยครับ เอาปูผ้าห่างๆหน่อยนั่นจะท่านจะเดินไปหายังไงเราไปเบียดท่านอะ เออนั่นละนะตะปูห่างๆ โอ้โหแล้วนี่ก็นั่งรอกันนะฮะจนถึงทางเข้าวัดกันเลย
ครับตัวตรงเลยครับไม่ได้เหยียบผ้า
โอ้โหยกสองมือเลยครับพี่ครับยกสองมือเลยประเคนสองมือสาธุ โอ้โหนี่มีทั้งข้าวทั้งน้ำโอ้โหดอกไม้ก็มีแม่ไม่อดไม่อยากกันแน่นอนบอกให้ตั้งแต่ชาตินี้ยันชาติหน้าเลย โอ้โห มีครบจริงๆฮะ มีทั้งข้าวทั้งน้ำมีทั้งขนมนมเนยดอกไม้ แม่เป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ และนี่อยู่กันนะฮะบริเวณถนนทางเข้าวัดเด่นกระต่ายหมู่ที่สิบหนึ่ง ตำบลผาจุกอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะฮะเราอยู่กันที่เพจทั่วไทยนิว ก็ยังคงนำเสนออย่างต่อเนื่อง แต่จะเดินไลฟ์ตลอดทั้งวันก็ไม่ไหวโอ้โหแดดร้อนเหลือเกิน อันนี้ป่ะ เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยแหละใช่ใช่ ยืนอยู่นะ ใส่หมวกนะถือผ้านะยืนอยู่นะ เสื้อสีน้ำเงินขาวนะ มาวันนี้นี่แดดร้อนมากนะฮะแดดร้อนจริงๆ แล้ววันนี้ทั่วไทยนิวเรายังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เป็นการนำเสนอกันฟรีๆไม่มีโฆษณาไม่แฝงผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ
ตัวตรงตรงตัวตรงตรงนะครับตัวตรงตรง
หลายคนบอกโอ้โหยอดวิวเป็นล้านคงรวยน่าดูแหมเราเป็นเพจนะฮะเราเป็นสื่อสาธารณะ เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะแล้วก็ไม่มีผลประโยชน์ใดๆ เดี๋ยวผมจะจัดชุดสตรีมมิ่งนะฮะมาไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องแบบจุใจเลย
ตัวตรงตรงนั่งลงแล้วตัวตรงตรงนะโมทนาสาธุกับท่านนะ
ถอดบอกด้วยนะครับถอดบอกด้วยครับถอดบอกด้วยครับ
มา
นะครับ
บรรยากาศนี่ต้องบอกว่า เห็นแล้วซาบซึ้งจริงๆนะฮะหลายคนนี่ให้ความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาและพี่สุริยานะฮะซึ่งเป็นหลานของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะ พี่ก้องสุริยาก็มาเดินมารับถึงหน้าวัดนะฮะ มานิมนต์ท่านเข้าวัดไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะเลี้ยวเข้าวัด เด่นกระต่าย โอ้โหต้องบอกว่าภายในวัดนี่ นะฮะเด่นกระต่ายนี่โอ้โหโล่งมากนะฮะแล้วก็เนื้อที่กว้างมาก มามีต้นโพใหญ่ฮะขนาดใหญ่เลยโอ้โห แล้วก็ลานนี่โอ้โหเรียบเลยนะฮะเป็นลานหญ้าเลย โอ้โห ลานวัดกว้างจริงๆฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ยังคงติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะแม่นี่นักกายก็มานั่งรอนะฮะ อ่าได้รับพรเป็นหนึ่งครั้ง อ่ะอีกไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะก็จะถึงพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด วัดเด่นกระต่ายก็มารอนมัสการหลวงตาบุญชื่นอยู่ข้างหน้า
อาจารย์บังแล้ว ทางโน้นหน่อยทางโน้นหน่อยบังไหมบังไหมลูกบังไหม บังไหมบังไหมเอาโต้ตรงบันไดเลยนะลูกนะ บันไดเลยบันไดเลยอ่าจะได้ไม่รอนาน
เออนี่ก็อีกประมาณสิบเมตรฮะหลวงตาบุญชื่นท่านก็จะ
ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับให้คุณพ่ออยู่ซ้ายมือเลย
ถึงศาลา ของวัดเด่นกระต่าย
น้ำอยู่รถใคร
ครับครับเตรียมไว้แล้วครับ อ่ะผมคงต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับปิดภาพไว้เพียงเท่าบริเวณที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านเดินเข้าศาลาขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมขอบคุณทุกคนนะฮะที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ